ก็เป็นเรื่องโหดร้ายอีกเหมือนกันเพราะว่าครั้งนี้ฆ่าถึงสองศพเป็นสองผัวเมียและปมที่ทะเลาะกันคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องแย่งที่ขายของดูจุดเกิดเหตุก่อนก็แล้วกันทั้งสองท่านที่เสียชีวิตคุณผู้ชมครับตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยคือมันหน้าร้านทองแห่งหนึ่งแล้วก็เป็นตลาดด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตอนที่ทางเจ้าที่เขาได้รับแจ้งสองคนครับสองผัวเมียผู้หญิงชื่อว่านางศรีตีแอซอส่วนผู้ชายคนตายชื่อว่าอาดือนันสองคนนี้เลยคุณผู้ชมฮะอาดือนันกับนางศรีตี
ยิงกันหน้าร้านทองจะนะ
ถูกในหวนเนี่ยนะฮะลงมือฆ่าทิ้ง
แทงผู้หญิงด้วย
แล้วที่มันโหดร้ายก็คือว่าตัวของในหวนเองเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการบุกมายิงคุณอาดือนันก่อนหลังจากนั้นไล่ยิงนางศรีจังหวะที่นางศรีเนี่ยกำลังจะโดนยิงเห็นบอกว่ามันยิงสามีเขาจนกระทั่งหมดแม็กแล้วนางศรีวิ่งหนีเลยตามไปกระหน่ำกระหน่ำแทงซ้ำทั้งสองคนเสียชีวิตคาที่ครับคุณผู้ชมฮะล่าสุดวันนี้หลังจากที่เกิดเหตุนี่คือตอนเจ้าหน้าที่เขาไปเจอร่างแล้วก็จะมีคนที่ถ่ายคลิปแล้วก็พูดบรรยายเดี๋ยวลองฟังในคลิปนี้ดูก่อนฮะ
ยิงกันหน้าร้านทองจะนะ แทงผู้หญิงด้วย
ชมครับและนี่คือตอนที่เจอร่างของสองผัวเมียอาดือนันเนี่ยนะครับกับทางด้านของนางนางศรีตี
ค่ะ
สั้นๆแล้วกันดูหลักฐานวงจรปิดในหวนนะฮะคือฆาตกรที่คุณผู้ชมเห็นภาพฉากหลังเนี่ยแหละที่กำลังยิ้มอยู่เนี่ยนะฮะนี่คือฆาตกรตัวจริงในวงจรปิดเลยเอาตอนนาทีที่เขาขับรถมาเลยเห็นบอกว่าตอนเกิดเหตุเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับวงจรปิดคือตอน เก้าโมงสิบเจ็ด จู่ๆในหวนเองคนก่อเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค์มาถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกันไปแล้ว ปรากฏว่าเขากลับไปบ้านไปเอาปืน แล้วเสร็จแล้วเขาก็ขับมอเตอร์ไซค์กลับมาในจุดที่ทางด้านของผู้ตายทั้งสองเนี่ยมาขายผลไม้อยู่ตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเขาเดินเข้าไป แล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะ ทางด้านนายอาดือนันจะอยู่ตรงลูกศรสีเหลืองที่ไม่มีชื่อก็คืออยู่ข้างๆรถ แล้วก็ยิงเข้าไปเลยค่ะ
คือยิงก่อนเพราะฉะนั้นเราจะไม่เห็นร่างของผู้ชายถูกไหมฮะเพราะถูกยิงข้างรถ
ใช่มีการยิง ใช่ค่ะนั่งอยู่ข้างใช่ค่ะ
นี่ฮะส่วนนางสี โอ้ย ชมจะได้ยินเสียงทางด้านนางสีกำลังร้องเพราะว่าตัวคนร้ายคือในหวนเนี่ยมันเอามีดแทงนะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเธอก็วิ่งมาเนี่ยคุณผู้ชมฮะนี่ฮะ โหเลวมากขออนุญาตเถอะคือเลวจริงๆเราต้องหยุดภาพนะฮะเพราะโหดร้ายมากขอหยุดภาพเอาไว้ไม่เป็นไรแต่เสียงคุณผู้ชมเห็นและสุดท้ายนางสี โอ้ย แล้วมันเหมือนกับมันบ้าคลั่งอ่ะเอออย่าเรียกว่าบ้าเลยบ้าเดี๋ยวมีผลทางกฎหมายมันไม่ได้บ้าแต่มันแทงซ้ำนะฮะอย่างที่บอกมันยิงผัวเขาเนี่ยก็คือทางด้านอาดือนันเนี่ยข้างๆรถที่เมื่อกี้เป็นลูกศรสีเหลืองหมดแม็ก
ค่ะ
แล้วมันเห็นว่าเมียเขาหนีเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะมันตามมาเพื่อที่จะมาแทงซ้ำดูตอนแรกเหมือนมันจะหยุดเนี่ยนะฮะแต่ปรากฏว่ามันเดินกลับไปที่หัวรถแล้วมันก็กลับมาแทงซ้ำอีกรอบหนึ่งเท่ากับว่าเนี่ยฮะทางฝั่งของนางสีเห็นตั้งแต่ตอนผัวตายถูกไหมฮะแล้วนางสีการจะหนีเนี่ยฮะแต่ก็เข้าใจว่าคนแก่ก็คงเดินวนอยู่รอบรถไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมฮะตอนที่เขากรี๊ดเนี่ยก็คือมันจะหยิบมีดแทงเขาแล้ว
อืม
นี่ฮะ ทั้งหมดคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของทางด้านของนางสีเห็นบอกว่าบางส่วนเองเนี่ยก็โดนกระสุนบางส่วนก็โดนคมมีดคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยปรากฏว่าวันนี้นี่คือนาทีที่เกิดเรื่องขึ้นทีมข่าวช่องแปดของเราเนี่ยไปเจอว่าวันนี้เราเดินทางไปที่ตลาดเราไปเจอว่าตัวในหวนเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะก่อนจะตามมาฆ่าสองผัวเมียจริงๆแล้วมันมีการดักก่อนหน้านี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงภาพเม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะทะเลาะกันทีหนึ่งเนื่องจากว่าสองผัวเมียที่เป็นผู้ตายขับรถผลไม้มาจอดในรถที่ในหวนต้องการจะจอดที่นี่เขาก็เลยเหมือนกับว่าขับ
อ๋อ
ภาพวงจรปิดก่อนเกิดเหตุประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงอันนี้เป็นตอนตีสี่สี่สิบสองนาทีที่ผู้ตายสองคนนะคะก็ขับรถกระบะคันนี้มาจอดในที่เกิดเหตุก็คือเป็นที่ขาย
พูดง่ายๆคือทับที่
ทับที่
ทับที่ไอ้หวนเนี่ยแหละนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะมันคิดว่ามันควรต้องจอดที่นี่
อ่า ค่ะ
นี่คือก่อนยิงนะฮะ
ค่ะก็คือหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรค่ะทางด้านสองคนก็ลงมาจัดของเพื่อที่จะขายผลไม้ใช่ค่ะหลังจากนั้นข้ามไปตัวที่สองเลยก็ได้นะคะหกโมงห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะในขณะที่สองผัวเมียขายของตรงนี้ในหวนขับกระบะมาแล้ว
เตรียมขาย อืม อ๋อเขาจะจอดตรงนี้เหรอ
เขาจะจอดฝั่งนู้นใช่ค่ะจะเห็น
อ๋อนี่เขาขายเงาะหรือเปล่า
ใช่ข้างหลังเนี่ยจะเห็นว่าเขาก็บรรจุผลไม้เงาะมาเต็มหลังรถ
นี่
แล้วเขาก็จอดรถแล้วลงไปพูดคุยกับสองผัวเมียที่มาจอดตรงนี้ว่าเหมือนให้ถอยรถออกจากที่ตรงนี้เพราะเขาจอดขายตรงนี้ก่อน
คุณผู้ชมฮะที่จอดรถมันไม่ควรจะถูกล็อกแบบนี้ถูกไหม
อืม
เหมือนกับสองผัวเมียขายผลไม้ไอ้รถคันเงาะเนี่ยก็คือเงาะรถฆาตกร
ค่ะ
แสดงว่าก่อนยิงอ๋อเมื่อกี้ที่เมย์บอกคุณผู้ชมจำภาพวงจรปิดได้ใช่ไหมมันไปขี่มอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะ
เนี่ยเนี่ยอ่ะเปิดเปิดเสียงฮะตอนมันไล่สองผัวเมียไปให้พ้น ครับเหมือนด่าบอกประมาณว่ากูขายตรงนี้มากี่ปีแล้ว
ใช่
สองผัวเมียอ่ะพูดกันตามตรงเขาคงไม่อยากตอบโต้เขาก็เลยไม่เถียงไม่ทะเลาะด้วยหลังจากนั้นเนี่ยฮะโกรธนะอ่ะเปิดเสียงไม่เป็นไรฮะเปิดเสียงไว้
ค่ะ
นี่แล้วคุณผู้ชมดูข่าวแบบนี้บางทีก็ต้องตั้งสติบางทีอารมณ์โกรธแบบมากๆเนี่ย
อืม
เงาะขายหมดรถอ่ะผมเดากำไรก็ไม่ถึงหมื่น แต่คุณฆ่าสองศพนี่คุณหมดสิทธิ์ทั้งขายเงาะนะฮะลูกเมียไหนจะต้องหาเงินประกันไหนจะต้องขึ้นศาลอีก ความที่ฟิวขาดรู้สึกว่าโดนแย่งที่ขายเงาะ
อืม
หลังจากนั้นมันก็เลยกลายเป็นนาทีที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วตามมายิงอ่ะกลับมาตรงนี้เอาตรงนี้ก่อนฮะนี่คือปฐมบทที่เกิดเรื่องล่าสุดเปิดภาพในหวนหน่อยให้ดูหน้าเต็มๆหน่อยดูภาพฉากหลังเนี่ยดูเหมือนกับลุงคนแก่ใจดีแต่เห็นตอนมันยิงใช่ไหมฮะกับตอนมันหยิบมีดแทงตำรวจไปจับกุมตัวในหวนมาครับผู้ชมฮะแล้วตำรวจชุดสืบของสภ.จะนะเขาก็ถามว่าเอ็งฆ่าเนี่ยเห็นไหมฮะเหมือนลุงใจดีไหมไหนเปิดภาพตอนมันขับรถมาทะเลาะกับสองผัวเมียเมื่อกี้นี่หน่อยเขาลงไปแล้วก็ไปด่าสองผัวเมียก็เลยถามบอกลุงหวนแล้วลุงหวนโกรธอะไรเขานักหนาเขาบอกสองผัวเมียนี้มาแย่งที่ขาย
ค่ะ ค่ะ
หน้าร้านทองปกติผมจะต้องมาขายตรงนี้ผมขอให้เขาเลื่อนออกไปถูกไหมแต่เขาท้าทายผมเขาบอกว่าเขามาจอดก่อนตรงนี้ใครมาทันคนนั้นก็ต้องขายแล้วยังถามผมอีกว่ามีปัญหาอะไรไหมทุกครั้งที่ผมขอให้เลื่อนก็จะพูดประมาณนี้ และสุดท้ายวันนี้ผมคุมอารมณ์ไม่อยู่ตอนที่ไปโรงพักเขายืนยันว่าเขาขายมาก่อนแต่โดนแย่งที่ลุงก็เลยอ้างว่าบันดาลโทสะเพราะโดนสวนกลับว่ามีอะไรไหม มีเสียงลุงหวนฮะ
เพราะไอ้หนอเรือไม่ได้มา เขาเขามาก่อนไม่ใช่ตีลุงที่
อืม
ถึงจะแหละมันว่า ตอนนี้ตีของเคย เคยตั้งเคยขายว่ะ
อืม
ถึงผมขายประจำถึงผมบอกว่า ตอนลุงขายตรงนี้ตลอดต่อเวลาเอาน้ำเอาอะไรนะต่อน้ำอะไรเขาให้ตรงนั้นนะคือเรื่องว่าดีครับยาหลัดท้องมัน
ครับ
คือหลอดไอ้งออะไรพวกนี้นะ ใช่ถึงเขาว่าเขาไม่เดินใส่ ใส่
อืม
คือมันเราไม่ปัญหาหรอก
อืม
ถึงผมว่าไม่ใช่ยักษ์โลกแต่ผมว่าคนรู้ไปแล้วมันไม่กว้างคนนี้ไปแล้วมันไม่กว้างถึงเอามาถามผมว่ามีปัญหาพ่อพ่อผมไปพวกนี้มาเคลียร์มาคุยไหม
ผู้ชมครับอย่างที่บอกลุงเหมือนโดนสวนกลับจากสองผัวเมียว่ามีปัญหาอะไรไหมล่าสุดคุณผู้ชมครับเราก็ย้อนภาพกลับไปก่อนที่เขาจะยิงกันสองวันที่แล้วใช่ไหมยี่สิบเอ็ดกันยาเราก็ย้อนกลับไปดูว่าลุงหวนเนี่ยเขาอยู่ที่ตรงนี้จริงหรือเปล่าเมย์
ค่ะ อืมเขาอยู่ที่ตรงนี้ค่ะ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ จะเห็นได้ว่าตอน แปดโมงสิบเอ็ด นาที คือตอนแรกเหมือนกับว่ามีคนมาจอด คนทั่วไปอะค่ะเขามาจอดรถฝั่งตรงข้าม
เออเออ ไม่ใช่สองผัวเมียป่ะ
ไม่ใช่สองผัวเมียก็คือคนทั่วไปเขาเหมือนมาตลาด
เออ
เขาก็มาจอดรถฝั่งตรงข้าม ลุงหวนเนี่ยแกก็มาจอดรถรอ เพื่อที่จะรอขยับรถให้รถคันคันที่จอดออกไป
แป๊บหนึ่ง กำลังจะบอกว่าเหมือนกับรถมาตลาด
อ่าก็จอดปกติ
เขาก็เลยไปจอดทับที่ลุงหวนลุงหวนกำลังจะบอกว่าก็ข้าอยากจะจอดตรงนี้แต่กับชาวบ้านไม่มีปัญหาเพราะบอกชาวบ้านจอดรถซื้อของเดี๋ยวเขาก็ไป
ใช่ อ่า ใช่
ภาพนี้กำลังจะบอกว่าแต่ทำไมสองผัวเมียไม่ไป
อืม
อ่ะลุงหวนไปบอกหรือยัง
ค่ะพอกล้องวงจรปิดตัวที่สองจะเห็นว่าลุงหวนก็เริ่มถอยรถขายผลไม้ตัวเองเข้ามาจอดตรงนี้แหละนี่เพราะเหมือนแกเป็นที่ประจำที่แกจอด
แป๊บหนึ่งนะตอนนี้คือตอนแปดโมงยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ตอนที่เขากำลังยิงสองผัวเมียคือตอนประมาณกี่โมงนะ
แปดโมงกว่าค่ะ
แปดโมงกว่าเดี๋ยวทีมงานแป๊บหนึ่งเปิดภาพตอนเขาเดินเข้ามายิงสองผัวเมียขอเช็คเวลาหน่อยเพราะกำลังจะบอกว่าลุงหวนน่าจะยึดเวลาประมาณสักเกือบแปดโมงครึ่งเป็นนาทีที่ตัวเองต้องเข้าล็อกหน้าร้านทองถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เพื่อจะขายเงาะของแกอ่ะหยุดภาพไว้ไม่เป็นไรฮะขวามือหยุดภาพไว้มองนาฬิกาสิทางขวามือเนี่ยนี่คือกี่โมง
แปด ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเก้าโมงสิบเจ็ดนาทีค่ะ
อ๋อกำลังจะบอกว่าสองผัวเมียขวามือเนี่ยยังไม่ยอมออกใช่ไหม
ใช่
ซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชมฮะเก้าโมงสิบแปดสองผัวเมียไม่ไปแกก็เลยตามมาฆ่าส่วนภาพซ้ายมือคือวันอื่นๆ
อืม
แกจะต้องยึดที่ตรงนี้คือตอนแปดโมงครึ่งที่ตรงนี้ซ้ายมือคือที่ที่แกต้องยึดแปดโมงครึ่งเพื่อจะขายเงาะแต่ขวามือคือวันนี้ตอนฆ่าสองผัวเมียเก้าโมงกว่ายังไม่ออก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเปิดภาพปัจจุบันเลยฮะเนี่ยภาพตอนที่แกเข้าไปจอดตอนที่วันก่อนหน้าแกจะฆ่าคนจะเห็นว่าอันนี้คือนาทีที่แกบอกว่าผมจอดประจำ
ค่ะ
แล้วทุกครั้งไปบอกสองผัวเมียทำไมสองผัวเมียไม่ย้ายแต่สองผัวเมียเขาก็มีเหตุผลว่าที่ตรงนี้ใครก็จอดได้ ลุงก็เกินไปนะลุงหวนนี่ฮะ แล้วร้านอื่นก็คงไม่กล้าไปจอดแกก็ต้องจอดตรงมันตรงหน้าร้านทองเนี่ยแหละฮะล่าสุดวันนี้หลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมครับยังไงก็ตามแต่เราไปคุยกับซารีน่าใช่ไหม
ค่ะ
เป็นเจ้าของร้านผ้าตามวงจรปิดที่ได้ยินเสียงปืนแล้วก็คนวิ่งเนี่ยก็คือตัวเมียที่โดนแทงซารีน่าเปิดใจกับเราแกบอกว่าตัวเองได้ยินเสียงปืนตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงประทัดจึงเดินมาดูหน้าร้านปรากฏว่าเห็นนายหวนถือปืนอยู่จึงตะโกนบอกคนในร้านผ้าบอกว่าให้หลบเข้าไปเพราะนายหวนกำลังก่อเหตุยิงคนหลังจากนั้นคุณผู้ชมฮะนายหวนไม่ได้โวยวายอะไรเลยพอฆ่าสองผัวเมียเสร็จก็ยืนรอตำรวจถูกไหมส่วนคนเจ็บทั้งสองกู้ภัยพยายามจะเข้ามาปั๊มหัวใจแล้วก็ช่วยเหลือแต่สุดท้ายตายซะก่อนคำถามก็คือเราถามร้านผ้าว่าที่ตรงนี้มันเป็นที่ของใครยอมรับในหวนใช่ไหม
ค่ะ
ในหวนจะมาขายตรงนี้เป็นประจำยืนยันว่าก่อนหน้านี้ถ้าในหวนไม่มาสองผัวเมียจะเข้าจอดขายของโดยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยืนยันว่าในหวนเป็นคนใจดีชอบเอาผลไม้แจกแม่ค้าก็ไม่คิดว่าไอ้เรื่องโดนแย่งที่ขายเงาะจะทำให้ฆ่าทิ้งทั้งสองผัวเมียเพราะเมื่อกี้ถ้าตัดภาพไปตอนลุงหวนเนี่ยแกถูกสอบปากคำแกยิ้มตลอดนะคุณสังเกตไหมลองเปิดภาพตอนแกโดนสอบดิที่แกให้สัมภาษณ์อ่ะที่แกบอกแกโดนแย่งที่อ่ะคุณผู้ชมสังเกตหน้าแกดิเนี่ยฮะ
อืม อืม
ลุงซึ่งสีหน้าเปื้อนยิ้ม นี่แหละฮะที่ยิงกับแทงสองศพลองฟังเสียงแม่ค้าซึ่งก็ยืนยันว่าลุงใจดีเวลาขายของยังแจกของชาวบ้านเลย
แต่ว่าได้ยินเสียงแล้วก็วิ่งออกไปดู เพราะว่าได้ยินเสียงนั้นคุยกับลูกน้องว่าใครมาจุดประทัดก็เลยออกไปดู พอออกไปดูนั้นคือเห็นลุงเขาถือปืนอยู่ ก็เลยบอกลูกน้องว่า วิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำเพราะว่าตอนนั้นที่ออกมามายืนดูหน้าร้านนั้นคือ ทุกคนตรงเนี้ยวิ่งหนีเข้าบ้านหมดเลย เราก็เลยตกใจบอกลูกน้องว่าวิ่งวิ่งเข้าร้านเลยวิ่งเข้าไปแอบในห้องน้ำอืมแล้วก็พอออกมาดูอีกทีนึงก็เห็นเขาเสียชีวิตแล้ว
อยู่กลางถนน
ใช่
ตกใจไหมฮะ
ตกใจ ตกใจเพราะตอนนั้นอุ้มลูกอยู่ด้วยเพิ่ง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 เดินขึ้นบันไดเข้าร้านเลย แล้วก็ได้ยินเสียงปุ๊บ
คุณผู้ชมครับเราไปที่หน้าร้านทองฮะจุดที่ลุงหวนแกจะต้องมาปักหลักอยู่ตรงนี้วันนี้ชาวบ้านได้มีการทำความสะอาดนะฮะล้างคราบเลือดทั้งหมดโดยจุดเกิดเหตุจะมีร้านค้าอยู่ตามแนวถนนแล้วก็จะอยู่ห่างจากตลาดจะนะเราทราบมาว่าสองสัปดาห์ก่อนสองผัวเมียจะถูกฆ่าตายสองผัวเมียไปจอดรถขายของที่หน้าตลาดจะนะแต่ตลาดจัดพื้นที่ให้ใหม่ทำให้สองผัวเมียเองเนี่ยเห็นบอกว่าไม่มีที่ขายของใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยต้องไปจอดทับที่ของลุงหวนเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเราได้คุยกับคุณวิมลแกเป็นร้านขายข้าวสารแกยืนยันว่าในหวนเนี่ยขับรถมาจอดขายตรงนี้เกือบทุกวันในหวนเนี่ยจะนำผลไม้ตามฤดูกาลมาขายส่วนสองผัวเมียเคยขายของอยู่หน้าตลาดแต่เมื่อเขาไม่ได้ที่เขาก็มาทับที่ของลุงหวน ตัวเองยอมรับว่าเก้าโมงกว่าๆได้ยินเสียงทะเลาะกันแล้วก็เสียงปืนหลายนัดเนี่ยนะฮะก็ไม่นึกว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้เห็นบอกว่านอกจากอ๋อถ้าย้อนภาพกลับไปตอนนาทีที่ลุงหวนขี่มอเตอร์ไซค์มา เออมันน่าจะมีอีกปมหนึ่งที่ชาวบ้านเล่าให้เราฟังเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมเห็นสองผัวเมียใช่ไหมสองผัวเมียก็ขายผลไม้ลุงก็ขายผลไม้
อืม ค่ะ
แกก็เลยรู้สึกว่านอกจากจะโดนแย่งขายทับที่แกแล้วขายตัดราคาแกด้วยหรือเปล่า
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นปมว่าทำให้ลุงไม่ชอบขี้หน้าสองผัวเมียคนนี้เพราะขายของเหมือนกันแล้วเหมือนกับมาเอาที่ของลุงไป
ค่ะ
แต่ที่ตรงนี้ต้องย้ำนะใครก็จอดได้ ไหนลองฟังเสียงคุณวิมลหน่อยฮะ
แกขายก่อนนะปกติแกก็ขายประจำอยู่ทุกปีเลยแหละ
แกแกขายมานานแล้วนะ
แกขายมาทุกปีเลยค่ะเวลามีไอ้ผลไม้ฤดูกาลตามฤดูกาลนี่นะแกจะขายทุกปีผัวเมียนะแกก็มาขายแต่ว่าแกจะไปขายที่โน่นในตลาดพอดีบังเอิญในตลาดเขาปิดเขาไม่ให้ขายไงเพราะมันขายตามทางเท้าใช่เขาจัดระเบียบใหม่เขาก็เลยไม่ให้ขายแกก็มาขายตรงนี้
คุณผู้ชมฮะกลับมาตรงนี้นอกจากตรงนี้อันอื่นก็ไม่ได้สำคัญอะไรแล้วเพราะประเด็นคือสองคนทะเลาะกันเรื่องอะไรรู้ต้นสายปลายเหตุแล้วคราวนี้กลับไปที่หลานคนตายบ้างเพราะฝั่งคนตายสองผัวเมียนี่เขาสูญเสียสองศพนะฮะโดยล่าสุดเราได้คุยกับหลานสาวเพราะวันนี้เห็นบอกที่บ้านจัดงานศพใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
โดยเบื้องต้นเนี่ยหลานบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ตอนประมาณเจ็ดโมงเช้าในหวนได้โทรศัพท์มาบอกกับแม่ของตัวเองให้ย้ายรถโอ้นี่ฮะเหมือนสั่งแล้วใช่ไหมให้ย้ายรถแต่ก็ไม่คิดว่าสุดท้ายในหวนจะโกรธมากยอมขับรถขายเงาะกลับบ้านแล้วไปเปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์มายิงทิ้งสองผัวเมียหลานสาวบอกทำใจไม่ได้เพราะถือว่าโหดร้ายมากๆมีเสียงหลานสาวนะครับลองฟังดูหน่อยฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ยายจะคุยกับแม่มากกว่าค่ะ ก็คือก่อนเกิดเหตุก็คือคุยกับแม่ เพราะว่าลุงคนก่อเหตุก็คือโทรมาหาแม่แล้ว
อ๋อแสดงว่าเขารู้จักกับแม่
ใช่เขารู้จักเพราะว่าค้าขายส่งผลไม้ด้วยกันอยู่
เขาโทรมาบอกว่าอะไรฮะ
แกก็โทรมาบอกว่าให้ย้ายที่ที่ว่ายายไปขายอะค่ะ ให้ย้ายออก
แสดงว่ารอบแรกใช่ไหม
ใช่
แสดงว่าคุณผู้ชมฮะแกโทรไปเตือนแล้วให้ย้ายออกแต่ว่าสองผัวเมียเขามองว่าที่ตรงนี้ใครก็จอดได้
ค่ะ
อ่ะจบเรื่องนี้